ขอบคุณนะขอบคุณนะอะไรเคคกูหยิบเองก็ได้ขอบคุณนะพี่นะมผมจะลงชามแล้วฮะแป๊บนะ ใส่น้ำปลาขนาดนั้นตัวเข้มตายพอดีเี่โรคไตอ่ะกูไม่เป็นหรอกคุจะเป็นโรคเบาหวานก่อนตนะอนนี้ออเป็นเบาหวานด้หยหรอใช่พิมตอนนี้เบาหวานเราแบบอุ้ยหวานทะลุขึ้นตาข,ข,ขึ้นสมองแล้วค่ะอีกนิดนึงเราจะตัดขาแล้วพิมหวานวาน,นี่แซวเก่งนะจริงอ่ะ ่นป๊อกกับกี้อยู่หอเดียวกันไหมอ่ะอแต่ว่าคนละห้องนะโอ้ดีจังพีมอยากอยู่หอเดียวกับกี้บ้างจังจะได้มีเวลาเจอกันอะนี่ขนาดเราอยู่มาหาลัยเดียวกันแท้แท้อะเรายังไม่มีเวลาเจอกันเลยอะเดี๋ยวเย็นนี้พิมพ์ก็ต้องมีไปซ้อมลีดอีกพีมพีมเป็นลีดด้วยเหรอโอ้โหมึงสวยๆแบบนี้ เป็นหลีดอยู่แล้วค่ะขนาดกูยังเคยโดนช่วยเป็นหลีดเลยกูวสวยอะ่ะกี่โมง <c oughs> <c oughs>